ความคิดเห็นที่แตกต่างจะสานสัมพันธ์ได้อย่างไร ความคิดเห็นที่แตกต่างใช่ว่าจะไม่สามารถสานสัมพันธ์ได้ เพราะคนเราไม่ได้เกิดมาเพื่อทะเลาะกัน แค่เรามีมุมมองที่เปลี่ยนไปไม่เหมือนคนอื่นก็เท่านั้นเอง ต้องยอมรับครับว่าไม่มีใครเหมือนใคร เพราะกระบวนการเลี้ยงดูและสิ่งแวดล้อมที่หล่อหลอมคนมีความแตกต่างกัน จึงส่งผลให้เกิดบุคลิกลักษณะที่แตกต่างกันไปด้วย ดังนั้นก็ไม่ผิดที่คนเราจะมีความคิดเห็นที่สวนทางกัน แล้วจะทำยังไงล่ะ ที่จะทำให้เส้นทางที่สวนทางกันนั้น สามารถบรรจบเป็นเส้นทางเดียวกันได้ วิธีการที่ดีสุดและเป็นจุดเริ่มต้นของการพยุงความสัมพันธ์ นั่นก็คือการเปิดใจรับฟังอย่างมีสตินั่นเอง ฟังอย่างมีสติหมายถึงการรับฟังที่ไม่ได้เข้าข้างตัวเอง หรือมีอคติ แต่เป็นการฟังด้วยหลักของการรับรู้เข้าใจและเข้าถึง รับรู้หมายถึงรับรู้สภาวะอารมณ์ของผู้พูด ว่าผู้พูดอยู่ในสภาวะอารมณ์อะไร โกรธ ไม่พอใจ เสียใจ หรืออื่นๆ เพื่ออะไร ทำไมต้องรับรู้อารมณ์ของคนอื่นด้วย ก็เพื่อให้เราได้รับรู้ถึงอารมณ์ที่ไม่พึงประสงค์ ที่ถูกขับเคลื่อนผ่านด้วยคำพูด น้ำเสียง แววตา ท่าทาง ซึ่งเมื่อเราใช้สติในการพิจารณา เราจะรู้ทันทีครับว่าอารมณ์เหล่านี้ไม่ควรทำตาม เพราะหากเราสะท้อนอารมณ์นั้นกลับ มันจะเร่งปฏิกิริยาให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งหรือความไม่เข้าใจมากยิ่งขึ้น นอกจากการรับรู้อารมณ์ของผู้พูดแล้ว เราต้องรู้จักเข้าใจด้วย โดยเข้าใจในที่นี้หมายถึงเข้าใจในประเด็นเนื้อหาสาระที่เขาสื่อสารออกมา โดยสรุปแล้วมันคือเรื่องอะไรกันแน่ เราสามารถใช้หลักการในการทวนความ ทวนคำพูดที่เขาแสดงออกมา เพื่อได้แก่นสาระ ความถูกต้องและความชัดเจน ท้ายสุดคือการเข้าถึง หมายถึงการประมวลสิ่งที่เรารับรู้ เข้าใจออกมาเป็นในรูปแบบของการกระทำหรือคำพูดที่เป็นเหตุเป็นผลโดยไม่มีอคติ แม้ว่าปลายทางผลลัพธ์ทางความคิดจะออกมาสวนทางกันอยู่ แต่ถ้าเราเริ่มต้นด้วยการฟังอย่างมีสติแล้ว ความคิดเห็นที่แตกต่างนั้นจะถูกแปรผันเป็นมุมมอง ที่แต่ละฝ่ายต่างต้องระมัดระวัง แต่ความสัมพันธ์นั้นยังคงเดินต่อได้เหมือนเดิม